อ้าวมาผมพบกันเช่นเคยนะกับ TheHe นะวันนี้เราก็จะไปหาไอ้เจ้าตัว จี อ น นะครับอืมตามหาในคือรหัสนี่แหละ เวลาตอนนี้ประมาณสามโมงเกือบจะสามโมงยี่สิบไปทำงาน ไปทำงานกี่โมงวะไปทำงานสี่โมงดูซิมันจะทันปะหรือจะไปหรือมันจะไปสุดที่ยอดที่หา จี อ น นะ เราจะพุ่งตามหาอย่างเดียว ไม่ทรงไม่สนม่อน พุ่งอย่างเดียวกู
I'm not ready.
พุ่งพุ่งพุ่งตาม ไม่ไหววะ จะผ่าน จะผ่านอันนี้มันก็ต้องพุ่ง พุ่งพุ่งพุ่งจนขึ้น <laughs> เฮ้ยตึงว่ะ มันไม่ใช่จะผ่านเอาง่ายๆตึงนะ โบโบโบ เกือบตายกู เดี๋ยวเรา คนเมืองชนอยู่นะครับ นี่เดี๋ยว
You can rest when you're dead.
ตก
Keep digging! That's him. One of us will not leave this manor alive.
เฮ้ยเฮ้ย โหตาย ฆ่าแต่พุ่ง ตาย เรียกว่ายิ่งเร่งยิ่งพัง โหนานนะ มาเหมือนเซิร์ฟเวอร์มันไม่ปกตินะครับ อืม เซิร์ฟเวอร์ไม่ปกติเว้ย พอเซิร์ฟเวอร์ไม่ปกติอย่างนี้เราเราก็ต้องห้ามตาย อืม เอ้ย โทเทมอยู่ไหนโทเทมให้มันเล่น เออแหลก แหลกจัดจัด
You can rest when you're dead. Keep digging! That's him. One of us will not leave this manor alive.
ตามหาจีโอนอ เฮ้ยมันเริ่มพุ่งพุ่งไม่ตายแล้วนะ ม่อนมันถึก บวกกับ
I need more time.
damage เราไม่มี อืมอืม อืม
I'm not ready.
อืมถึกว่ะม่อน อืมเหยียบ คงไปเร็วไม่ได้นะผมว่า สภาพนี้ มึงต้องได้ฆ่าก่อนกันก่อน อืมเลือดไหลตรงนี้ เราหาทางลงทางหลูกทางลง ไม่มี ปุ่มเดียว ตู้ต้องอยู่ทางด้านนี้ อ่ะ อืมเจอตัวตึงเลยวะ โอเคน่าจะมันน่าจะใช้ไฟ
First ones. What
สวดมนต์
ones? Hear our
เข้ามาไอ้หนู โทเทมไม่เล่นโทเทมไม่เล่น โทเทมไม่เล่นแล้วตำ ตำมึนมึนให้มันมึนแล้วใช่ไหมมึน อืม โทเทมไม่เล่น แล้ว มึนเหรอมึนมึนทุบไปสองดอก อืม อืมอืม มานาหมดครั้งแรกไหม
I can't yet.
เอ้ย ชน ชนอีกคนเมืองชนรู้จักเปล่า อืมเจ็บ อืมตี ตี ชน นั่นแล้วมันนั่นแล้วมันเสเสแล้วชนต่อ
Is nothing sacred anymore.
เฮ้ย อักขระจิต หัวใจ ได้บวกแบบ status พลังชีวิตนะ อี ได้อะไรมาเนี่ย ดูหมวกนี่ อืม พลังชีวิตมาครับ หาทางลงนะ แล้วก็เร่งรีบ มีเวลา สภาพนี้ ไม่รู้จะสู้จีออนอได้หรือเปล่า หมาป่าแห่งน้ำแข็ง พุ่งอย่างเดียว อืมได้ทางลงแล้วเรา ไม่ใช่ อืม อืม
Steel yourself!
โคตรนั่น โคตรไอ้นี่เลยอ่ะ ใช้การไม่ค่อยดีเลยเจาะก่อนเนี่ย อาวุธคู่เหรอ เราต้องใส่อาวุธคู่นะมันถึงจะตีเร็ว ภาพนี้คือพุ่งตรงหาเจียนออย่างเดียว เจียนออย่างเดียวเว้ย อืม
I need more time.
ปั๊มเลือดสู้ปั๊มเลือดสู้เว้ย แม่งติด อืมห้องอะไรวะเนี่ย
I'm not ready.
คน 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 ไปไหมไม่มี อืม
Yes, another one! He's under there!
ทางนี้จริงปะทางนี้แหละ ผมว่ามันเยอะวะ ฝืนไปไม่ได้ ปักก่อน ปัก ปักแล้วชน เนี่ย ไอ้เลือดมันลด อันนี้แหละ
I can't yet.
อืม กูหมดเลือดเพราะ ยืนในดงนี่แหละ คืออะไรโล่พลังงาน ใช้ก่อนนะครับ
I need more time.
ถ้าเป็นนักวงนักเวทแล้วโล่พลังงานผมว่าโอเคนะ มาประตูแล้วครับ เอ้า ว่านั่น
I sense Oriana knows.
โอจีนอ แมว ต่อครับ มีเวลากระชั้นชิด มาแล้วบันไดแล้ว สุดท้ายปะ มา ทางนู้นเลยวะ
I'm not ready.
อืม ทำไมผมรีบเร่งไปหาจีนอครับเพราะว่าแบบ มัน มันตึง แล้วเวลากระชั้นชิดประมาณชั่วโมงนึงดีไม่ดีอาจจะไม่ผ่านแต่เยอะว่ะ ดูดูดู อืม อืมอืม อันอิลิท คิวหาได้ว่างวะเนี่ย อืมยังไม่ตายเดี๋ยวน้อง เลเวลประมาณสิบแปดมั้งผมมีไอเทมสองมืออยู่ ที่คิดว่าน่าจะดีๆนะ
Yes, more.
มามา เลยว่ะ
Don't stop. The beast hungers.
Horrific! They're insane!
พร้อมไหมพร้อมแหละ เจอตัวสักทีนะครับ สิบสามนาที การหาตัวมา มา อืม ลูกน้องมันเหรอลูกน้องมันเหรอลูกน้องมันเหรอ
This interloper has the power we need. Kill him,
อืม โคตรเท่
and you shall have everything I promise.
No noose this time. I'll remove your head myself! You are nothing but a tyrant!
อืมโทเทมไหมเพิ่งแดกก่อน เอานี่ไปแดก
First one's iron!
เปิดเกาะชน
That will not go unpunished!
บวกเข้าไปเรื่อยบวกเข้าไปคอหัก คอหัก คอหัก บวกเข้าไป
Easy prey!
เป็นหมาเหรอเป็นหมาเหรอ หักเกาะหักเฮ้ย อู้เจ็บ อืม กูเปลี่ยนก่อน เอาโทเทมให้มึงแดก
Agnar, to me, first one's iron!
อู้แข็ง
Pay with your life!
ชนอ๋อตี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  อืม ตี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  ยืนแลกแม่งถ้ามึงฟันกูไม่แรงกูยืนแลกนะกูยืนแลก ตี
Open the cage! Release the beast! Give me what you promised!
I think
มาเลยเข้ามาเนี่ย
I more.
เออ
Think you are too weak
ยิวน้อง รุนแรงกูไปนัก
to do the job. I'll find someone who can. Goodbye,
ชน
husband.
หมื่นแล้วหมื่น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 ตีตีต่อ
I've given you!
แตกเป็นหมาแล้ว
Chilling frost. I smell your
ชนอืมชนแล้วหลับ ตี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 
You are hunted.
แม่งเอ้ย หายตัวแล้ว
Fang, tooth, and claw. Tortured under the moon. The pack suffered but endured.
ไม่ค่อยเจ็บ
And howled now in tune.
ไม่ค่อยเจ็บ
No tales were told.
อืมไปตีเสาโทเทมนู่น
None new, none old. And their endless hunger grew ever stronger. I will take out your heart and save
ไม่เอ้ย
desolation.
ชนอืม ตีตีตีต่อตีต่อ อือหือ
Solstice
เกือบลาแม่ เออ โอ้โหเชี่ยยังกิ้งมา ชน
I will take out your heart!
มึงจะทำอะไรมึงจะทำอะไร ตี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  ชนต่อตี อื้อหือเจ็บ
Desolation.
ชน โคตรยื้อเลยว่ะ
Fall.
เริ่มแม่งไม่มี damage เลย บอกไม่มี damage ก็ไม่ได้
Winter's chill.
damage อะมันเยอะ แต่ damage ที่มันรีดอะน้อยอยู่
Sought the unworthy. Through an endless
แต่เลือดเรายังพอมีสู้ยื้อเราก็พอได้
they wither and tarry.
เออ เออ เออ
Forsaken frosts, as cold as death, of bare as misery.
อืม อืม
The pack won't forget.
พูดมากซะด้วยหมาป่าตัวห่าเลย อืมชน
Chilling.
ชนต่อ
Requiem on high.
อื้อหือใช่อย่างเงี้ย อืมอือหือ อือหือ
Take out your heart!
อืม อืมอืมอืมน้ำแข็ง
Each
แดก
freezing.
น้ำแข็งแดก อือหือสลัดผักเลยเว้ย อืม อืม พุ่งชนเป้าหมายมันชน ชน ตีสลัดโทเทปตี ชนอืมอืม ใส่โทเทมกูเข้าไป อืมชนอืมมันหายตัวอีกครั้ง มาอีกรอบมึงตายแน่นอน เฮ้ย โคตรโหด ตอนกูเล่นทำไมไม่มีไอ้ไอ้แท่งนี้มาอีก ยิ่งยื้อมันยิ่งเก่งกับบอสอะ มอนก็เก่งด้วยนะตามตามตามการยื้อยิ่งเจ็บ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  ชิบหายแล้ว อือ อือสลัดเอ้ย โอ้
Allow me to clear your mind,
ยิ่งยื้อมันยิ่งเก่ง
if only for a moment.
โอ้ warrior คนอื่นน่าจะ
The madness!
ตึงอยู่นะ ตึงพอกันอะ
It consumed my being. Orianna
แค่ฆ่ามันตัวเดียวมันห้า หกนาทีนะ
used it against me. Where has she taken the beast? I found messages from the desert. Hmm. From the Vastiri? Yes. Find her. Kill her. But first, please, stop the madness. As you wish.
อืม มีอะไร
We must make haste. Let us return to Clearfell to make our preparations.
ลอง เก็บไปครับเก็บไปขาย ไป ก็จะไปเคลียร์เฟลครับ เฟรส อ่าเราก็จบนะครับ quest ของ quest นี้นะครับ
Count, we can finally
บอกราบอกรา
You've done well. Stay safe, if you can.
คนแหละทุกคนเข้ามาส่งกา ลา
We must a fledgling.
ตามรอยบีนี่น่าจะ
Go.
นี่เลย
Go.
น่าจะแบบเดินทางไปเมืองใหม่เลย คือเมืองทะเลทรายนะ แรงกว่าไอ้นี่นะไอ้นี่คือหลงโป้งมาแล้วนะครับ มันก็ยังใช้ผมอยากใช้ตัวนี้ยี่สิบสอง ก็อีกยังอีกห่างไกลเกิน อืม พวกนี้ก็ขายซะ
How's the clear? Take a look.
ร้อยสามสิบ
Deal. If you find a
Hello.
ดูหน้ามีอะไรซื้อเปล่า แหวน น้ำแข็งการโจมตีหลบหลีกอัตราฟื้นฟูเพิ่มรัศมีแสง ไม่ค่อย work ครับ
Be
มันดีแต่มันไม่ค่อย
careful.
work บอกว่าไม่ดีก็ยังได้นะ ไปเราไปตามรอยบีดเลย
How can I advise? Trail of corruption.
สิ้น quest
The Countess has escaped with the beast. Every attempt to control it has ended in cataclysm. We must pursue her to the plains of Vastiri. We should find a Maraketh caravan. Only they can lead us through that harsh and unforgiving land.
มาครับ
Well, sir, we have arrived.
This outpost. Time is short. Make haste.
โอเคเดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปเนาะมันยาว ก็เป็นมันอาจจะหลุดเฉยๆแหละถ้าผมไม่หลุดน่าจะได้แบบไม่คลิปไม่น่าจะยาวขนาดนี้ คลิปตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบกว่านาทีน่าจะอยู่ที่ประมาณสักสิบกว่านาที สิบเก้านาทีอะไรเงี้ยน่าจะเสร็จอยู่ เมื่อมันหลุดไปเนาะ ก็สนุกนะครับของคือคือบอสยิ่งยื้อมันยิ่งเก่งดังนั้นคือถ้ามันปิด damage เร็วได้ก็ดีแต่ด้วยความมันเป็น warrior มัน damage มันก็ไม่ได้แบบ ล้นอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าตัวมันถึกนะเออคือถ้ามันโดนนิดโดนหน่อย ก็ยังพอไปได้ถ้าเป็นนักเวทเนี่ยไปสวรรค์ละ เพราะมันแรงนะความแรงแลกความบาง ความบางแลกมันความแรง ส่วนเรามันตัวหนาแถมยังมีพอ damage หน่อยๆนะ เพราะว่ามันยังไม่เก่งอะเนาะด้วยการบิวแค่ arc แรกเอง โอเคครับก็เดี๋ยวเจอกันใน อี พี หน้า เป็น อี พี ของเทเลไซแล้ว เมืองที่สองแล้วยิ่งใหญ่อยู่แล้วเล่นทีไรก็สนุก แล้วเจอกันผมสวัสดีครับ